บุหรี่ไฟฟ้าคือมหันตภัยใหม่ของสังคมโลกไม่ต่างอะไรกับโรคอุบัติใหม่อีกชนิดหนึ่งแม้บริษัทผู้ผลิตจะอ้างว่าบุหรี่ไฟฟ้าถูกออกแบบและผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่ธรรมดาแต่ข้อมูลทางลับกลับชี้ชัดว่าผู้ผลิตมุ่งเป้าไปที่กลุ่มเด็กและเยาวชนด้วยข้อมูลเอกสารลับของบริษัทบุหรี่ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งที่ถูกศาลสหรัฐสั่งให้เปิดเผยออกมาพบว่าผู้บริหารของบริษัทแห่งนั้นได้กำหนดเป้าหมายให้แก่องค์กรของเขาว่าหากจะให้บริษัทอยู่รอดและก้าวต่อไปเราจะต้องช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดที่เป็นเยาวชนมาเป็นของเราในระยะยาวดังนั้นเราจะต้องออกแบบบุหรี่ยี่ห้อใหม่ๆให้มีรูปลักษณ์เย้ายวนใจผู้สูบบุหรี่อายุน้อยๆท่านประธานครับด้วยเหตุนี้บุหรี่ไฟฟ้าจึงมีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องจาก generation ที่หนึ่งถึง generation ที่ห้าในปัจจุบันซึ่งบุหรี่ไฟฟ้านอกจากจะมีนิโคตินซึ่งเป็นสารเสพติดแล้วและสารที่ทำให้เกิดละอองไอน้ำคือโพรพิลีนไกลคอลและกลีเซอรีนซึ่งเป็นพิษต่อเซลล์ของร่างกายแล้วยังมีสารปรุงแต่งกลิ่นที่เด็กและเยาวชนชื่นชอบอีกได้แก่ไดอะซิทิลและสารอื่นๆอีกมากมายนับ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าชนิดซึ่งเป็นสารที่สามารถทำให้เกิดโรคปอดร้ายแรงตามมาได้นอกจากนั้นท่านประธานครับผู้ผลิตยังใช้กลยุทธ์ทางการตลาดโฆษณาสินค้าโดยให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเช่นบุหรี่ไฟฟ้าเป็นทางเลือกใหม่ที่ปลอดภัยกว่าบุหรี่แบบเดิม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เลิกบุหรี่ได้มากขึ้นเป็นต้นแต่ข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นการกล่าวอ้างโดยไร้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนตรงกันข้ามท่านประธานครับกับมีรายงานที่แสดงถึงอันตรายที่สำคัญจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าว่าส่งผลกระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดโดยมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคปอดและโรคหัวใจและหลอดเลือดเช่นเดียวกันกับการสูบบุหรี่ธรรมดาแม้ในบุหรี่ไฟฟ้าจะมีสารพิษน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดาแต่ในบุหรี่ไฟฟ้าก็มีสารก่อมะเร็งโลหะหนักและสารเคมีอีกหลากหลายชนิด เช่นเดียวกับที่พบในบุหรี่ธรรมดาและยังมีสารเคมีอีกหลายชนิดที่ไม่พบในบุหรี่ธรรมดาแต่พบในบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเรายังไม่รู้คำตอบในขณะนั้นว่าในขณะนี้ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างไรบ้างคงต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีว่าอันตรายจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะปรากฏผลออกมาอย่างชัดเจนดังนั้นการที่มีสารพิษในบุหรี่ไฟฟ้าน้อยกว่าสารพิษในบุหรี่ธรรมดาเราจึงยังไม่สามารถสรุปได้ว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดาอีกประการหนึ่งครับท่านประธานครับคำกล่าวอ้างที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าทำให้เลิกบุหรี่ได้มากขึ้นก็ไม่เป็นความจริงเพราะข้อเท็จจริงคือบุหรี่ไฟฟ้าถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้คนเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่เพื่อให้คนเลิกสูบบุหรี่ธรรมดาเนื่องจากว่าในบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีปริมาณของนิโคตินอยู่ในระดับที่สูงเมื่อเทียบกับบุหรี่ธรรมดาปัจจุบันนี้ยังไม่มีประเทศไหนในโลกที่ขึ้นทะเบียนรับรองให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยเลิกบุหรี่แม้แต่ประเทศเดียวสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ แถลงว่ายังไม่พบบุหรี่ไฟฟ้าที่ปลอดภัยและช่วยให้คุณเลิกบุหรี่ได้ท่านประธานครับองค์การอนามัยโลกได้รายงานเมื่อปี สองห้าหกสี่ ว่า ปัจจุบันไม่มีหลักฐานบ่งชี้ถึงผลกระทบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าต่อสุขภาพในระยะยาว แต่มีหลักฐานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่แสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายต่อสุขภาพสหพันธ์หัวใจโลกหรือ World Heart Federation ได้รายงานว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันพยันตรายใหม่ต่อหัวใจและหลอดเลือดและนอกจากนั้นการสูบบุหรี่ไฟฟ้ายังทำให้เป็นมะเร็งโรคเบาหวานและสมรรถภาพทางเพศเสื่อมได้ท่านประธานครับเมื่อเราถอดบทเรียนจากประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นสหรัฐอเมริกาก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีอัตราการสูบบุหรี่เพิ่มขึ้นจากผู้สูบบุหรี่หน้าใหม่ทั้งในผู้ใหญ่และเด็กเยาวชนการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กนักเรียนมัธยมปลายในอเมริกาเพิ่มขึ้น สิบแปด เท่าในเวลา แปด ปีจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเอ็ด เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบแปด และเด็กเหล่านี้เกิดอาการเจ็บป่วยของโรคระบบทางเดินหายใจต้องเข้าโรงพยาบาลถึง สามพัน กว่าคนเศษและในจำนวนนี้เสียชีวิตถึง หกสิบ กว่าคนไปแล้วท่านประธานครับ สำหรับประเทศไทยของเรา แม้จะมีการห้ามนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าแต่ก็มีการลักลอบนำเข้ามาในประเทศและมีการสูบกันอย่างแพร่หลายจากการสำรวจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถึงวันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกหก พบว่าวัยรุ่นเริ่มวัยรุ่นเริ่มหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเป็นจำนวนมากสูงถึง หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด คนโดยเริ่มต้นสูบบุหรี่ไฟฟ้าเมื่ออายุเฉลี่ยเพียง สิบห้าจุดหก ปีเท่านั้นซึ่งถือเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ของอนาคตของชาติท่านประธานครับเหตุผลที่เด็กมัธยมหันมาสูบบุหรี่กันก็เพราะมีความเชื่อกันเป็นผิดเช่นบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่ธรรมดาบุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยเลิกบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่บุหรี่เพราะมันเป็นเพียงแค่ไอน้ำเท่านั้นและจะไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายท่านประธานครับจากการประมวลผลการศึกษาทั่วโลกอย่างเป็นระบบ พบว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ๆสูงขึ้นถึงสามเท่าและทำให้คนที่เลิกสูบบุหรี่ไปแล้วหันกลับมาสูบบุหรี่อีกสูงถึงสี่เท่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ใช้บุหรี่ไฟฟ้ามาก่อนการศึกษานี้เป็นการสรุปหลักฐานเชิงประจักษ์ยืนยันว่าข้ออ้างที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีผลให้เยาวชนเริ่มต้นสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าจะสามารถทดแทนการสูบบุหรี่ได้นั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดทั้งสิ้นท่านประธานครับจากการสำรวจความคิดเห็นของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่จากผู้ปกครองนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก ทั่วประเทศจำนวน ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสอง คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม สองห้าหกหก พบว่า เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนให้รัฐบาลคงห้ามการนำเข้าและห้ามการขายบุหรี่ไฟฟ้าเอาไว้ตามเดิม เก้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรเร่งให้ความรู้ที่ถูกต้องถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าต่อสาธารณชนอย่างกว้างขวาง เก้าสิบ สิบสามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นว่าควรเร่งปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าทั้งที่ขายหน้าร้านและขายออนไลน์อย่างจริงจัง องค์การอนามัยโลกได้สนับสนุนให้ประเทศไทยคงมาตรการแบนบุหรี่ไฟฟ้าไว้ต่อไป หัวหน้าสำนักงานเลขาธิการกรอบอนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลก ดรมาซิโซกล่าวว่าหากการห้ามสูบบุหรี่ไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงไป คนที่จะรับผลกระทบคือเยาวชน การบริโภคผลิตภัณฑ์ยาสูบจะเพิ่มมากขึ้น และจะเป็นปัญหาที่สำคัญต่อไป ดังนั้นคำแนะนำคือห้ามแล้วต้องไม่ยกเลิกท่านประธานครับ ผมจึงมีความเห็นว่า ในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้า แม้จะมีกฎหมายห้ามนำเข้าและห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่พศสองห้าห้าเจ็ดเป็นต้นมาแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีการสูบบุหรี่กันอย่างกว้างขวางในวงกว้าง โดยเฉพาะเด็กนักเรียนและเยาวชนทั้งหลาย ดังนั้นจะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายกันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง รวมทั้งการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะในสถานศึกษา การยกเลิกกฎหมายห้ามนำเข้าห้ามขาย แล้วออกกฎหมายใหม่มาควบคุม จะไม่สามารถแก้ปัญหาการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กเยาวชนได้เป็นผลสำเร็จอย่างแน่นอน และการถ้าเกิดให้มีการขายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเสรี ภาษีที่ได้จากการขายบุหรี่ซื้อขายบุหรี่ไฟฟ้า กับเทียบกับค่าใช้จ่ายที่รัฐต้องสูญเสียจากการดูแลรักษาผู้ป่วยอันเกี่ยวเนื่องจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้น จะไม่คุ้มกันเลย เรียกง่ายๆว่าตัดได้ไม่คุ้มเสีย เช่นเดียวกับหลายประเทศที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในวันนี้ครับท่านประธานครับ ขอบคุณมากครับ